ติดตามชมสาระความรู้ก่อนใครได้ที่ RSU Wisdom TV ทางระบบทีวีดาวเทียม หรือผ่าน application RSU Wisdom TV ดาวน์โหลด application ได้ที่ Google Play และ App Store
นายกสั่งครม.คสช.สร้างความเชื่อมั่นประชาชน หวังกลไกกองทัพผลักดันงานรัฐ ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทอง รองโฆษกคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.กล่าวถึงผลการประชุมร่วมระหว่างครม.และคสช.ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.ได้ให้ความสำคัญในการสร้างความเข้าใจและความเชื่อมั่นต่อประชาชน โดยกรณีที่ให้ทหารลงไปช่วยงานขับเคลื่อนตามนโยบายของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาและสนับสนุนข้าราชการในพื้นที่ไม่ให้ติดขัดในการทำงาน เพื่อให้ทุกส่วนสามารถขับเคลื่อนงานตามโครงการและงบประมาณที่จัดสรรไปให้ ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีคาดหวังและให้ความสำคัญกับกลไกของกองทัพที่จะช่วยผลักดันงานของรัฐบาล ภายหลังที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้เรียกประชุมผู้บังคับหน่วยขึ้นตรงของกระทรวงกลาโหมในครั้งล่าสุด นอกจากนี้ในงานด้านความมั่นคงจะให้มีการดูแลแรงงานการค้ามนุษย์เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องการดำเนินการ โดยมอบให้กองทัพเรือไปดูแล เพราะเกี่ยวข้องกับการประมงเพื่อให้การแก้ไขปัญหาเรื่องการค้ามนุษย์ดีขึ้น นอกจากนี้ในที่ประชุมยังเสนอให้จัดพื้นที่ที่เหมาะสมในการควบคุมผู้หลบหนีเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย สำหรับการขาดแคลนแรงงาน ได้มอบหมายให้กระทรวงแรงงานกับหน่วยงานด้านความมั่นคง หาหนทางนำแรงงานทุกส่วนเข้าสู่ระบบ พร้อมจัดสรรให้เหมาะสมกับแรงงานที่มีอยู่ สำหรับการแก้ไขปัญหา สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ นายกรัฐมนตรีได้กำชับหน่วยงานความมั่นคง ให้ดูแลทั้งงานด้านความมั่นคง และการพัฒนาให้ทำควบคู่กันไป พร้อมเร่งรัดงานพัฒนาในพื้นที่ต่างๆ ตลอดจนเดินหน้าในการพูดคุยสันติสุข ทั้งที่ได้มีการรายงานถึงความคืบหน้าในการซ่อมเส้นทาง สามสิบเจ็ด เส้นทาง ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่แล้วเสร็จไปกว่า สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์รวมถึงการส่งข้าราชการตำรวจลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในปลายปีนี้ โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ อย่างไรก็ตามหน่วยงานความมั่นคงได้รายงานสถานการณ์ภาพรวมของประเทศ โดยกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย ประธานศาลฎีกาเรียกประชุมใหญ่ผู้พิพากษาฎีกาทั้งหมดเพื่อคัดเลือกเป็นองค์คณะพิจารณาคดีทุจริตจำนำข้าว นายดิเรก อิงคนินันท์ประธานศาลฎีกาเรียกประชุมใหญ่ผู้พิพากษาศาลฎีกาในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เพื่อเลือกองค์คณะผู้พิพากษาทั้งหมดกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนให้เหลือ เก้า คนมาทำหน้าที่พิจารณาคดีที่อัยการสูงสุดยื่นฟ้องนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นจำเลยกรณีปล่อยให้มีการทุจริตโครงการรับจำนำข้าวในข้อหาฐานะละเว้นปฏิบัติหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา สี่ มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสามทับหนึ่ง ต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง สำหรับขั้นตอนการประชุมในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ เป็นการประชุมและใช้วิธีลงคะแนนลับในการเลือกองค์คณะไม่อนุญาตให้ผู้ไม่เกี่ยวข้องรวมทั้งสื่อมวลชนเข้าไปภายในห้องประชุมได้เมื่อที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาเลือกองค์คณะผู้พิพากษาเสร็จสิ้นแล้วนายดิเรก อิงคนินันท์ประธานศาลฎีกาก็จะประกาศรายชื่อองค์คณะผู้พิพากษาไว้ที่ศาลฎีกาภายใน ห้า วันคณะจะร่วมกันพิจารณาคำฟ้องของโจทก์ว่าเป็นที่ชอบด้วยกฎหมายที่จะประทับฟ้องไว้พิจารณาได้หรือไม่พร้อมทั้งกำหนดวันพิจารณาคดีครั้งแรกโดยศาลจะส่งสำเนาคำฟ้องให้แก่จำเลยเพื่อให้ในวันนัดซึ่งในวันนั้นนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรในฐานะจำเลยจะต้องเดินทางมาศาลด้วยตนเองและล่าสุดศาลฎีกาได้คัดเลือกผู้พิพากษา เก้า คนเป็นองค์คณะแล้วคือ หนึ่ง นายไสลเกตวัฒนพันธ์ประธานแผนกคดีภาษีอากรในศาลฎีกา สอง นายวิรุธแสงเทียนประธานแผนกคดีพาณิชย์และเศรษฐกิจในศาลฎีกา สาม นายธนฤกษ์นิติเสรณีประธานแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในศาลฎีกา สี่ นายธนสิทธิ์นินกำแหงประธานแผนกคดีเลือกตั้งในศาลฎีกา ห้า นายสิริชัยวัฒนโยธินรองประธานศาลฎีกา หก นายชีพจุลมนรองประธานศาลฎีกา เจ็ด นายวีรพลตั้งสุวรรณรองประธานศาลฎีกา แปด นางอุบลรัตน์ลุยวิไกประธานแผนกคดีสิ่งแวดล้อมในศาลฎีกา เก้า นายธานิตเกศวพิทักษ์ผู้พิพากษาอาวุโสในศาลฎีกาซึ่งประธานศาลฎีกาจะลงนามและจะแจ้งให้คู่ความรับทราบในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเปิดทางกลุ่มการเมืองลงเลือกตั้งหวังสร้างการมีส่วนร่วม นายคำนูนสิทธิสมานโฆษกคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญแถลงว่าเมื่อกลางดึกของวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่ประชุมคณะกรรมาธิการยกร่างได้พิจารณาจนจบหมวดหนึ่งโดยมีสาระสำคัญในมาตรา เจ็ดสิบหก ที่เปิดโอกาสให้จัดตั้งกลุ่มการเมืองของคณะบุคคลที่รวมกันเป็นสมาคมมีวัตถุประสงค์ทางการเมืองไปจดแจ้งกับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.สามารถลงสมัครรับเลือกตั้งได้เพื่อเป็นการให้ภาคประชาชนสามารถทำงานการเมืองและพัฒนาเป็นพรรคการเมืองในที่สุดและยังสอดรับกับรูปแบบการเลือกตั้งแบบผสมที่สามารถรองรับกลุ่มการเมืองและพรรคเล็กให้มีส่วนร่วมได้ในคำนูนกล่าวว่าจากนั้นได้พิจารณาหมวดสามรัฐสภาโดยยึดหลักการจากรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ แต่ขณะเดียวกันก็มีการเพิ่มมาตราเพื่ออุดช่องว่างที่เคยเป็นปัญหาในอดีตอย่างมาตรา เก้าสิบเจ็ด ที่บังคับให้ต้องมีประธานรัฐสภาปฏิบัติหน้าที่ทุกช่วงเวลาโดยให้รองประธานสภาหรือรองประธานวุฒิสภาทำหน้าที่ประธานรัฐสภาแทนตามลำดับในกรณีที่ไม่มีประธานรัฐสภาและประธานวุฒิสภาปฏิบัติหน้าที่ส่วนในมาตรา หนึ่งร้อย ให้สสหรือสวจำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่งในสี่ ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของแต่ละสภามีสิทธิ์เข้าชื่อร้องต่อประธานสภาของตนหากเห็นว่าสสหรือสวผู้ใดกระทำการอันเป็นการเสื่อมเสียแก่เกียรติศักดิ์ของการเป็นสสหรือสวโดยใช้เสียงจำนวน สามในสี่ เพื่อให้สสหรือสวรายนั้นพ้นจากตำแหน่งด้านนายบรรเจิดสิกขเนติกรรมาธิการยกร่างกล่าวว่าในมาตรา หนึ่งร้อยสอง เป็นการแก้ไขปัญหาจากรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ และ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่ไม่สามารถผลักดันพรบประกอบรัฐธรรมนูญและกฎหมายต่างๆออกมาได้เนื่องจากไม่มีบทบังคับให้ทำกรรมาธิการยกร่างจึงได้วางหลักการบังคับให้ผู้มีหน้าที่เสนอหรือผู้มีหน้าที่พิจารณากฎหมายหากไม่ดำเนินการหรือไม่ทันภายในเวลาอันสมควรให้ถือว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ในกรณีที่เกิดความเสียหายผู้เสียหายย่อมฟ้องรัฐให้รับผิดชอบค่าเสียหายได้
และทั้งหมดคือ Wisdom Talk ประจำวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ ผมณัฐพงษ์ธีระภัทรานนท์และทีมงานลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ